สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์กล้องวงจรปิดต้าหัวนะครับผม รุ่น ไอ พี ซี เอช เอฟ ดับเบิลยู สองสองสามศูนย์ นะครับผมตัวนี้ความละเอียด สอง ล้านนะครับผมสามารถบันทึกภาพพร้อมเสียง นะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันภาพกลางคืนเป็นสีให้ด้วยในตัวนะครับผม รุ่นนี้นะครับผมตัวบอดี้จะเป็นบอดี้ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับผมสามารถใส่ เอส ดี card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับผม ตัวสายแลนนะครับผมเชื่อมต่อรองรับ พี โอ อี นะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็จะมีฟังก์ชันพิเศษให้ สอง ฟังก์ชันนะครับผมก็คือขีดเส้นเอาไว้มีวัตถุหรือคนข้ามผ่านเส้นก็จะแจ้งเตือน alert ให้ที่มือถือนะครับฟังก์ชันที่สองตีกรอบเอาไว้นะครับมีคนหรือวัตถุเข้าไปในกรอบก็จะแจ้งเตือน alert ให้ในมือถือนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของตัวฟังก์ชันพิเศษสองฟังก์ชันนี้นะครับ ครับแล้วเราก็มาดูนะครับผมวิธีการเซตฟังก์ชันพิเศษสองฟังก์ชันนะครับ ก็ให้คลิกขวานะครับที่เมาส์เข้ามาที่เมนูนะครับเสร็จแล้วให้ไปเลือกที่เหตุการณ์นะครับผม แล้วเข้าไปที่ผัง IVS นะครับ ให้คลิกเปิดตัวนี้ให้เป็นสีส้มนะครับเสร็จแล้วกดสมัคร แล้วให้มากดที่ IVS นะครับเพื่อเปิดการใช้งานนะครับผม ปกติแล้วตรงนี้จะไม่โชว์ขึ้นมานะครับให้เรากดเพิ่มนะครับเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาก่อน นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะมี ขีดเส้นแจ้งเตือนตีกรอบแจ้งเตือนนะครับผม วิธีการสมมติผมใช้ที่ขีดเส้นแจ้งเตือน ก็กดไปที่ขีดเส้นแจ้งเตือนเสร็จแล้วกดวาดนะครับ คลิกขวา นะครับพอได้แล้วก็คลิกขวาหนึ่งทีเขาก็จะขึ้นกรอบขึ้นมาอย่างนี้บังคับบอกว่าให้ด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับผม ตรงนี้สามารถมีให้เลือกได้นะครับว่า เราจะเลือกว่าเข้าด้านซ้ายอย่างเดียว ด้านขวาอย่างเดียวหรือให้เข้าสองทางนะครับอันนี้ผมเลือกที่เข้าสองทางนะครับพอเลือกเสร็จแล้วให้กดบันทึกนะครับ ต่อไปเราก็กดเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก เส้นปลายทางก็มาเป็นการบุกรุกอันนี้ก็คือเราจะตีกรอบเอาไว้นะครับ ก็ไปวาดเหมือนเดิมนะครับ คลิกวาดนะครับ พอวาดเสร็จแล้วให้คลิกขวานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาบอกว่าให้ เข้าและออกตรงนี้นะครับผม เรามาดูคำสั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำสั่งปรากฏ crossing นะครับ ปรากฏก็คือหมายถึงว่ามีวัตถุอะไรที่ปรากฏขึ้นในกรอบสี่เหลี่ยม ก็จะแจ้งเตือนนะครับ crossing หมายถึงว่ามีวัตถุอะไรเข้าไปในกรอบนั้นก็จะแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ผมเลือกที่ crossing นะครับ การแจ้งเตือน มาดู ข้อจำกัดของเขานะครับ ว่าจะทำอะไรได้ต่อก็คือสามารถเลือกว่า เข้าอย่างเดียว หรือออก จากวงกลมอย่างเดียว หรือทั้งสองฝั่งนะครับผม นะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากด trigger นะครับ ด้านบนจะมีคำว่า Alarm Upload พอติ๊กเราไปปุ๊บ มันก็จะแจ้งโชว์ไปในมือถือนะครับ กรณีที่มีการแจ้งเตือนนะครับ Buzzer นะครับ ถ้าเกิดกดเอาไว้ ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น หลังเครื่องจะมีลำโพงเล็กๆนะครับ จะมันจะส่งเสียงร้องที่หลังเครื่องด้วยอีกหนึ่งทางนะครับ พอเรากดทั้งสองอันแล้วให้กดที่ตกลงนะครับ แล้วก็กดสมัคร จะเห็นว่าตอนนี้มีฟังก์ชันสองฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมานะครับผม ถ้าเกิดเราจะเอาฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็ให้เรากด เข้าไปที่ เมนูเหตุการณ์ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออกแค่นั้นเองนะครับ ฟังก์ชันนั้นก็จะหายไป ฟังก์ชันก็จะขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะ ทำการทดสอบให้ดูว่าหากมีคนเดินผ่านเส้นเข้ามา มันก็จะแจ้ง alert เตือนมาให้ที่มือถือเป็นข้อความเพื่อให้เราได้รู้เหตุการณ์นะครับ